ต่อไปค่ะ
ได้ ได้
มันไม่ได้ยินไง
เขาได้ยินกันอยู่ก่อน
มัน อืมมันไม่ได้ยิน
พักก่อนพักก่อน
มันไม่ได้ยิน
พักก่อน ไม่ได้ยินกัน
พักก่อน
ได้พวกอะไรจับไปเด้อ
อ๋อมันพอก่อนนะ เอฟ ซีพอดีว่า
จับอะไร
มันเสียงแล้วมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
ผมก็ว่า
ผมก็ว่าอยู่
ผม เครื่องมันร้อนอ่ะนะผมตัดทีเดียวผมว่าจะเอาให้หมดท่อนเลยนะ ได้ ผมว่าเราต้องมีวอลแล้วล่ะคุยกัน ใช่ ขอสองขอสองขยับอีกสองเส้นอย่างเงี้ย ได้อยู่นะ นะ ใช่ไหม เนี่ยเหมือนเหมือนอย่างเขาเนี่ยคุย คุยแล้วไม่ได้ยินกันเขาฟังเพลง
ใช่
ใช่
อืมใบมะยมอยู่โน่น
โอเคนะ เอฟ ซีท่านนะเราก็
โอ้ย ยังหัวด้วย
เดี๋ยวมาตัดต่อ นะครับ เพราะว่าตัดงานตัดเนี่ยโกโกไลท์เขาถนัดอยู่แล้วนะ
อย่าไปได้ไฟช็อตนะ
เอฟ ซี อย่าให้โกโกไลท์ตัดดีกว่า
น้อยเก็บงานเลยนี่ เสร็จแล้ว
กินตำมะฮุงก่อน
คอยก็ว่าอยู่จ้างทำอะไรไม่ถ่าย
insert insert เร็วน้องไอ้
กินก่อน
อย่าเพิ่งกิน insert ก่อน
โทรศัพท์ยายอยู่ไหน นี่เหรอ ใช่ไหม โอ้ย
Insert insert
อีหยังเนาะทั้งนั้นก็ได้เนาะ อากวากลุกมาแล้วอากวากโลด
ถ่ายตรงนั้นแหละแล้วเข้ามาเขาไม่เอาเครื่องนี้ถ่าย
เข้าไปไฟดูด กับตันนี่ก็หลายเรื่อง
นะ
ที่ไปกินลูกตั้งกล้องให้กันไปกินเลย
เครื่องสองทีอยู่เลยทั้ง
ไม่เปรี้ยว
ที่อะไรพักไปครึ่งชั่วโมง
หมดรถเชื่อมไป
นี่ละสาม
อันสองอันอ่ะ
แซ่บใจ
ใช่
ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งค่ะ
ไปดีกว่า
ตอนนี้ก็กำลัง เชื่อมเหล็กแปรนะคะนะ
เรื่องของห้องไม่เป็นเพื่อนเราแล้ว
เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เอฟ ซี
เส้นสุดท้ายเลยเหรอ
อืม
เส้นสุดท้าย
ใช่ เหล็กแปรเส้นสุดท้ายนะคะคือหรือว่าโครงหลังคานะคะนะ
ถ้าเราใช้ไฟสองอย่าง
อืม
ก็จะได้ขึ้น
มันจะตัดไหมครับผม
เปิดตายมาแล้ว
หลังคามุงหลังคานะคะ เอฟ ซี ไม่แน่
มาแล้วพี่น้อง
ไปเสียเพื่อนตากระตัดนานาบ้านเล่านี่ก็ได้นี่เล็กนะ
เด็กแปรเส้น
ตัดดูนะ
จะได้ขึ้นมุงหลังคา
ก็เสียเงินให้เล่า
ตัวไฟกิน ไอซีครับตอนนี้ผมก็จับนั่งร้านให้ช่างพงอยู่นะไอซี
เลาะนี่กัน
พะหรือ
นี่ไงจับ
กระถิน เก็บก่อนนะ
นี่ถ้าผมไม่จับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ยอดมะกระถินคือบุอึดนั่นน่ะ
ก็เป็นคนนะคะขึ้นไป พ่นสีสุดๆนะคะที่เชื่อมนะคะ
ตะเกียบตัวนี้มันแห้งแบบเหล็กตัวนี้มาเลยนะ
พ่นกันสนิมเนาะ สีเหลืองก็จะเป็นตัวเชื่อมนะ พี่โจ้ก็รอ standby นะคะพี่กัปตันก็ เป็นไปจัดนั่งร้านให้พ่อพงนะ
มันแห้งเหล็กมันสไลด์มาเลย
อ่าอ่าดีเด้อ
นี่ถ้าผมมาตัดให้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวพอคงเรียบร้อยดูอะไรเด้อ พักผ่อน
เฮ้ยไม้อันนั้นจริงนะช่างพง
ใส่ปันลมจะบ่หึงดอก
ต้นไม้อีก นี่ถ้าผมไม่ดูให้เมื่อกี้เรียบร้อยเลย
ก็หึงอยู่คือกันละ ตอนนี้ไปหาคำแล้วอยู่ดอก พรุ่งนี้เช้าก็มุงอย่างเดียว
เดี๋ยวไปปลดสายช่างพงก่อน เอฟ ซี
อืม
ลุ้นกันนะคะว่าจะได้ขึ้นหลังคาวันนี้เลยหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวจับไว้ก่อน หงายหลัง
ก็มีประเด็กตอนเนาะ นอนทับอันนั้นหูอื้อข้างนึงหมดเลย
ได้กระต้อนน้อยๆเมฆระโบเซอร์
เมื่อกี้นะบ่
อืม
ป้าคือมิเซอร์
เอายามันกลางให้เนาะ บ่นัวบ่ลูก
อ๋อเชื่อมเหรอ
อืม
ไปเอาปลาแดกใส่อีกค่ะ น่ะปลาแดกในกระปุกน่ะ
เบิ่งได้เฮินเฮินอันไหน
เชื่อเราต้องใส่มันไม่ค่อยร้อน
อีแม่ก็ใส่แต่ปลาแดกได้อีแม่บ่ได้ใส่เกลือได้ บ่ได้ใส่น้ำปลาได้ อีแม่แต่น้ำมันซื้อ กลัวมัน
เจ้าค่าตัวตายดิบัดนี้
มันจะกล้า
เฮ็ด
อ้าวคือว่าเอาหูลูบเถอะเนาะ ถ้าข่อยเอามักสลิปีมาใส่ให้เจ้าแห้งตายกว่านี้
ความไม่มากเลยแม่
อืมหอมได้ลูกเอ้ย
เออเออที่สดใส
หอม
วัน
อ่า โจ้ไปหาอะไรล่ะ
ชะอม
เออโจ้น่ะอยากเอาฮอดอัน ใบมะยมให้
มา อีกนะ ฟังใครไม่ได้
ไม่
คลิปสุดท้ายนะ ในส่วนของโครงหลังคา
พี่แดงมันทำอะไร
เอาปลาร้าใส่อีก
โอ้
ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรายังไม่สามารถมุงหลังคาได้นะทีเพราะว่า เราต้องไล่นะเชื่อม เหล็กที่จะยึด ตัวหลบเนาะ ตัวหลบหรือว่าตัวกันลมตรงนี้นะ ตัวป้านลม ให้รอบก่อน
พอแล้วเจ้า
เพราะว่าเราจะต้องติดตัวนี้ก่อนก่อนที่จะติดหลังคานะครับทุกท่าน
พอแล้ว มันยากบ่มันยังไปหาผัก
ตัวนี้ไว้รอบ เพราะว่าถ้าติดหลังคาไปแล้วเนี่ย
มันยากบ่มันยังไปหาผัก
เราจะเข้าไปยิงตัวนี้ยากนะหลังคาที่มันสูงขึ้นมาเรา
ก็เยอะหน่อยละเนาะ ยังแซ่บ
นู่
จะมุดเข้าไปยิงมันจะยาก
ไปไหมมีมือน่ะ
ก็เลยต้องติดตัวนี้ก่อน
เมื่อยเผอ
มือไปซื้อไก่
มันไม่ได้มันไม่ได้อีแม่ถามแล้ว
อัปเดตคลิปนี้ล่าสุดเนาะ โครงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ติดนี่แหละ ตัว กันศาสตร์นะฮะ
เฮ้ย
ติดกันศาสตร์ให้รอบ
มาต่อกันเลยนะเนี่ย
ทั้งสี่ด้าน
โครงหลังคาของเราก็เรียบร้อยแล้วนะใส่
ก็จะสามารถติดหลังคาได้นะครับ
มียัวรัดคอเหล็กแป้นะเรียบร้อยนะคะสวยงาม
บไดซิมเลย
เยอะมากๆนะเหมือนหนังการ์ตูนเลย
หน้าสุดเลย
นี่เดี๋ยวจะเหลือ
แต่มันละเข้มนะบัดนี้
ก่อนนี้ครับ
ไหนกินข้าวน้ำปลา
เอาไว้
จักบางคนก็กินเค็มบางคนก็กิน
เอาไว้ เอาไว้ เรียก
โอ้ย แล้วหลมแล้วดอกเนาะ
เก็บอันนี้ก่อนดีกว่า
ยินดีต้อนรับ
เดินได้ป่ะ
ช่องกกอก
รวมไปเลยนะคุณหมอ
เดินไม่ได้ก็คานไป
ก็เริ่มพ่นสี
นี่ออกก่อนไหม
สุด
เดี๋ยวจะหนัก
การสนิมนะ
ไม่ติดเหล็กตรงนี้
เอาน้องโจ้ไปไหนอ่ะ
ใช่ยาวดีแบบ
เอามาสมัยโจ้เขากินจะหมดกันแล้ว
ไป ไปหน้าสุดเลยระวังเตะตัวเชื่อมด้วย
เข้ามา
บังกล้องน้องได้แล้ว
ไม่กินหรอก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะในนามช่องโจ้สายลุยนะคะ
กินเลยมาแม่ แซ่บไหน